สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะ ร่องมรสุมยังคงพัดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ จึงทำให้ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีการเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนเริ่มลดลงค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียม จะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่อยู่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมไปถึงทะเลอันดามันตอนบนค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ในวันนี้ยังคงมีการกระจายของฝนดีบริเวณประเทศไทย ส่วนวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนฝนเริ่มลดลงค่ะ สำหรับภาคใต้ยังคงมีได้ทางด้านภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างค่ะ คลื่นลมช่วงนี้เริ่มมีกำลังอ่อนลงเช่นกันนะคะ โดยทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและบริเวณอ่าวไทย คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และร้อยเอ็ด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีโอกาสมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ